สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนเหมือนเดิม เจอกันเก็บของคือเก่าพี่น้องจ้า เอาย่ายอันนี้มีต้นมะเขือเขือนำบ่ ย่ายว่านผสมหมดเลยบ่
อืม กินกินไปกินอันนั้น
ต้นมะเขือเขือ กระพักอันนะบ่ยาย มะเขือเขือกระพักอัน กะหล่ำ พ่อเสียบพ่อแยกแล้วพี่น้องจ้ากะหล่ำ มะเขือเขือเอาไปแยกอยู่บ่หรือให้มันอยู่นี่
อืมเอาไปแยกแล้วเนาะ
แล้วก็สลัดกรอบ ขึ้นแล้วพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะได้แยกละ ต้นโตแล้วจะได้แยกแล้ว สลัดกรอบกะหล่ำ อันนี้ผักชี ผักชี กำลังขึ้น งามงาม อยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้าอันนี้กะหล่ำ อันนี้ผักกาดเขียวปีบ่ยาย
อืม
ขึ้นแล้วที่น้ำแปลงปลูกค่ะพี่น้องจ้าต้นงามล่ะต้นเขียวล่ะ ผักกาดเขียวปีกอใหญ่ๆเลยเอาไว้คั้นส้ม ถั่วพูแล่คุณยายเอาไว้ทำพันธุ์ต้นนี่พี่น้องจ้าบ่ได้เก็บ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
พูดลูกครึ่ง
ถั่วพูลูกครึ่งสีขาวกับสีม่วงปนกัน
เอาไว้เฮ็ดแนว
เอาไว้ทำแนว สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะคุณยายเก็บพริกก็เด้อ
คุณยายเก็บพริกอีกแล้วพี่น้องจ้าสองสามต้นคุณยายนี่ เอฟ ซี เก่าจะรู้ เอฟ ซี ใหม่ผู้ใดอยากได้พี่น้องจ้า พริกพวง พริกดกพริกพันดก
ดูผม
คุณยายเก็บไปหลายรอบละ เอฟ ซี เก่าจะเห็น เอฟ ซี เก่าจะรู้
ต้นใหม่ได้อันนี้พี่น้องบ่แม่นต้นตัวเก่าได้ต้นตัวเก่ายังบ่ทันได้เก็บ เก็บเต็มตัวใหม่ก่อนมานี่ เดี๋ยวยังสิไปเก็บต้นตัวเก่า
ดกขนาดพี่น้องจ้าพุ่มหนึ่งพุ่มหนึ่งหูดเอาเลย บงโห
พูดอะไรแล้วเนาะ
เป็นจุกเป็นจุกอยู่
คัน
คุณยายส่งไปรอบหนึ่งแล้วพริกพลวง
บ่เก็บมันก็บ่แตกได้พี่น้อง ต้องได้เก็บออก มันจังแตกมันก็เป็นใหม่อีก ถ้าหากบ่เก็บปล่อยแบบนี้มันก็จะบ่บ่บ่แตกยอดใหม่ มันก็จะบ่เป็นต่อ ถ้าเราเก็บแบบนี้ออกนี่ อาทิตย์หน้ามันก็แตกยอดใหม่
แตกบงเขาเก็บหำยาย
แตกของมุงเขาเก็บนี่
บงเขาเก็บหมากมันออกเนาะ
แม่นเป็นมุงเขาเก็บมันออกมันก็แตก แตกแล้วมันก็เป็นใหม่อีก แม่คนเอาเป็นซิป
จุ่มหนึ่งในนี้พี่น้องจ๋า จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งนี่
พอเขาเก็บปุ๊บออกมันก็จะแตกหยอดใหม่
นี่
มันก็จะเป็นต่อ
พริกพวงพริกดก อืม
เราบ่เก็บมันก็บ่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 แตกหยอดใหม่ มันก็บ่เป็นต่อไปอีก พอเราเก็บเด็ดออกปั๊บมันก็จะออกหยอดใหม่แล้ว
อันนี้หากระเป็น
อ่าเขาเก็บเขาเก็บก่อนมาเขาก็เก็บก่อนอย่างสีมันก็ออกหยอดก่อน
เก็บเรื่อยๆพี่น้องจ๋าคุณยาย
เก็บแล้วเนาะขีดละยี่สิบบาทผู้ได้นี่นะ
เก็บไปขายตลอด ขีดละยี่สิบบาท
โลละสองร้อยผู้เด้อพริกคุณยายนะ
พักอยู่สวนขายบ่ทันจักอย่างพี่น้องจ๋า
พริกอินทรีย์ ของคุณยายขายขีดละยี่สิบบาทเลย
ลูกค้าจนถามคุณยายเมื่อใดสิเก็บเพชรมาขาย
มันนานหนาวผมได้นี่นะ เก็บไปแล้วมันได้โดน ลูกค้าเก็บได้เหิง เราก็เลยอยากอยากซื้อ
เดี๋ยวคุณยายสิพาไปเก็บพริกดกพี่น้องจ้า ต้นเก่าต้นแก่ของคุณยาย
ต้นเก่าต้นเดิมเพิ่มเติมคือความดก
ดกรอบนี้ก็ดกพี่น้องจ้าไปเบิ่งกันเลย ดูพี่น้อง ดกคือเก้าพี่น้องจ้าครั้งที่สามที่น้ำแป้งเอาลงคลิปต้นนี้ พี่น้องจ้า เอฟ ซี ไม่ผู้ใดอยากได้
ไม่ค่ะ
เบิ่งโพ เอฟ ซี เก่าที่ติดตามเขาสั่งแล้วจ้า เป็นลูกระบบุ
เป็นลูกแล้วละที่เอาไปปลูกนะที่ชุดแรกๆเอาไปนะเป็นหมากละดอกเพราะว่าคุณยายกาแล้วก็เป็นหมากคือกัน
<laughs> ของคุณยายก็เป็นคือกันเนาะ
เป็นคุณยายขายเมื่อละต้นมันกาใส่ถุงนะที่เอ็นเอสให้เบิ่งนะ
คุณยายเอาไปตลาดขายหมดแล้วป้า
เจ้า มาในสวนก็จะซื้อเอา คุณยายขายแล้วได้ถุงละร้อยพูเดอร์
อืม
คุณยายขายแล้วนะพร้อมเป็นเป็นเป็นลูกออกออกหมากฮะคุณยายขายไปหมดแล้ว
พี่น้องจ้า เบาะ ทั้งออกลูกทั้งออกดอก
อืม
ยกไปหมดเลย
ยกไปหมดทางกระถางถุงใหญ่นะ คุณยายกำลังพอใหม่อีกอยู่
ป้า
เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกอยู่
ดกขนาดพี่น้องจ้า
เดี๋ยวคุณยายสิเพาะใหม่กำลังปอกถุงอยู่
โอ้โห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 พี่ลึกพี่ลืออหลี งาเดียวได้นี่พี่น้องจ๋าเบิ้งผู้งาถึงผู้งาสูงผู้ งาสูงกำลังแตกยอดแตกใบมีสุลุนพี่น้องจ๋า
ให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ได้ว่ามันสูงซ้ำใด
ป้าเบิ่งผู้ <laughs> บ่ได้เห็นคุณยายเด้อเบิ่งเบิ่งตีนคุณยายผู้บ่ได้ง้อได้พี่น้องจ๋าเบิ่งผู้ เห็นแต่มือปลอบปลอ
ยังเบิดอันนั้นเย้ยมันชุดมือละ
ผู้โตเอิกกิ่งที่สองนี่หันท่วมหดหัว ป้า สามปีนี่เนาะยายเนาะแม่นบอกหรือเข้า
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีที่สองนี่ก็เป็น
งวดที่แล้วเขาหากระเก็บฮะเนาะ
อ่า
เดือนที่แล้วฮะ เก็บเดือนละครั้งพี่น้องจ้าต้นนี่ฮะ
เดือนละครั้งแล้วเนาะมันเก็บอยู่เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะ
เออเขาเก็บตลอดแต่เขาบ่ได้อันนั้นมันเก็บอันเขาเลือกเอาแต่มากซุกไปขายฮะนะ เยี่ยมเยี่ยมเอาตลอด ก็เลยไม่ได้ลงคลิป รอบนี้เราเก็บทีเดียวเลย เบิ่งผู้ป้า ลกกระดอกกระเดีย
ได้เป็นกิโลพอได้พี่น้องต้นเดียวอันนี้ฮะ เก็บแต่ละเทือได้เทือละกิโล
โอ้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  เบิ่งผู้โละเลยบ่ยายเก็บโละเลยบ่หรือมากน้อยเอาไว้
โละเลยแล้วมันบ่มีมากน้อยเนาะ เก็บเทือเดียว
แล้วก็ทารุ่นใหม่อีก
ถ้ารุ่นใหม่เป็นอีก
อืม
มันเป็นอะไรอยู่นี่น้อยๆนี่
เออนี่ดีนี่ยอดดันดอกมันนี่เนาะยายเนาะ
ที่เฮาอันเยอะอันน่ะเก็บนะมันก็มีอยู่
อืม
นี่กำลังออกดอก
นั่นแหละพี่น้องจ้าเฮาเก็บมันก็เก็บได้เรื่อยๆแต่มันบ่ดกแบบเฮาบ่เอาไว้แบบนี้นะ ย้อนเก็บตลอดนี่ซุ่มนี้มันออกมันก็เก็บได้ ดอกมันกำลังสิออก มันก็เก็บได้แต่มันไม่ดกมันก็ออกผัดกันออกเรื่อยๆ ป้าติดโตเป็นตาสะอ่อนค่ะ ยายยังมีพันธุ์อยู่หรอวะ
บ่อึด
บ่อึดพี่น้องจ้า เอฟ ซี คนใหม่ เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาดู เอฟ ซี เพิ่งติดตามพี่น้องจ้า
เก็บได้เธอละสองร้อยผู้ได้พี่น้องเอ้ยต้นเดียวอันนี้ฮะ
พริกแห้งๆตอนนี้เนาะยาย
แต่ละเธอนะ โลละสองร้อยเนาะ
ป้า
ไปกิโลนึงก็ได้ละสองร้อยเก็บต้นเดียว คือยายว่านเต็มสะเลยบ้านนี้ฮะ
มีทั่วหมดพี่น้องจ้าบัดทีนี้ฮะมีแต่พริกพวงในสวนนี่
กำลังละ ยายว่านเต็มเลย มันกำลังออกอยู่เบียร์มันกำลังออก
ตาสะอ่อนค่ะ
พุละมีนาเมษาพุละเป็นมันจะเป็นมาก
ตาสะอ่อนคักพี่น้องจ้าเออพ่อยแท้
เก็บง่ายเลยพี่น้อง รวบ รวบดึงเอาเลยนี่
ปลุปลุปลุเลยอ่ะ
เทือละสี่ละห้าเก็บสองสามเทือก็เต็มละกำ สองสามจุ่มก็เต็มกำแล้วพี่น้อง บริเก็บเธอละ
ดึงเลยปลุทีเดียวกำ
โอ้ ห้าหกหน่วยนี่ก็เก็บเธอเดียวได้พี่น้องค่ะ
กำโหดเลย ป้าดตาสะอ่อนค่ะ พี่ลึกพี่ลึก
เก็บทีละหนึ่งกิโลจ้า
อืม โอ้ เพชรคือกันแซ่บคือกันพี่น้องจ้า
ต้นเดียวนี่ได้หลายพันแล้วเลยพี่น้อง ขายได้หลายพันละต้นเดียวนี่
ฮ้อนแดดพี่น้องจ้ากลางเว้นน้ำแปงบ่อยากเฮ็ดคลิป ฮ้อนแดดแท้ ฮ้อนอหลีอหลอ ข้าวก็ยังบ่ได้พอเกี่ยว
ตอนบ่ายเขาว่าสิมาเกี่ยว หน้าโคกให้ขึ้นไปเบิ่งเด้อคันเขามาสิโทรบอก
เมื่อนี่บ่ รถเขาวางตอนบ่าย
เออเขามาเกี่ยวนี่ แล้วว่าเกี่ยวได้ส่ำใดก็เอาตอนได้